นี่เพื่อนไม่กลัวเราเลยเหรอ อะไรนะ เพื่อนว่าอะไรอะ so ugly โอ้โห เจ็บ เจ็บเลย เพื่อนบอกว่าเรา เออ เพื่อนบอกว่าเราน่าเกลียดนะเอาแล้วไม่คนนึงเนี่ย ใครนะดู
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands.
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการแต่งตัวเป็นผีกันอีกแล้วนะคะเพื่อที่จะเข้าไปป่วนใน map Brookhaven นั่นเอง จะบอกว่าพี่นิวนะเคยแต่งตัวเป็นผีแล้วนะใน map Brookhaven นะ แล้วก็ไปทำการกดกริ่งหน้าบ้านเพื่อนนะคะ ปรากฏว่าโดนเพื่อนแบนระนาวเลยนะคะ แต่ในวันนี้เราจะไม่ได้ไปกดกริ่งหน้าบ้านเพื่อนอีกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะแปลงโฉมเป็นผีตัวใหม่นะคะ มาทำการแต่งตัวเป็นผีตัวใหม่กันเลยดีกว่า ซึ่งพี่นิวนะได้หน้าตาเบคอนนะเบคอนเน็ตนะคะ มาจากทอยโค้ดนั่นเอง โอเค เดี๋ยวใส่หน้าตานี้เข้าไปเลยแล้วกัน และตอนนี้นะคะ พี่นิวก็ได้ทำการใส่หน้าตาเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเอาเหมียวชาร์กออกไปก่อนนะคะ มาดูกันเลยนะทุกคนนะ จะเห็นว่าหน้าตานะคะ ดูน่ากลัวทีเดียวนะคะ และเราจะใช้หน้าตานี้ในการที่จะไปหลอกผู้คนใน map Brookhaven นะคะ เดี๋ยวเรานะเข้าไปแต่งทรงผมใน map กันนะคะ ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ใน map แล้วนะคะ หน้าตาดูน่ากลัวทีเดียว และตอนนี้กำลังจะเป็นตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวขอไปแอบแต่งทรงผมก่อนดีกว่านะคะ เราต้องมาในมุมหลืบๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนจะรู้ขั้นตอนการแปลงร่างของเราหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนทรงผมกันนะคะ เพื่อให้มันดูน่ากลัวมากยิ่งขึ้นนะคะ มาดูกันว่าทรงผมทรงไหน เหมาะจะเป็นทรงผมของผีมากที่สุดนะคะ ทรงนี้ก็ดีนะคะ เนี่ยทุกคนเป็นทรงแบบยาวๆนะคะ นี่ผมยาวๆนะคะเอ้ยทรงนี้ก็ได้นะไหนดูสิอ่าทรงนี้เอ้ยทรงนี้ได้อยู่เอ้ยทรงนี้ดีกว่า มาดูกันนะคะ เพราะว่าทรงนี้มันก็ยังแบบว่าอ่า พอปิดหน้าปิดตาอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือนะคะ คือเราต้องมาทำให้สีผิวนะคะ กลายเป็นสีขาวซีดๆแบบนี้ โอ้โห เพิ่มความสยองขึ้นไปอีก และตอนนี้นะเราก็แต่งเป็นผีเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ยพระอาทิตย์คือแบบว่าจ้าซะเหลือเกินนะคะ เอาแหละ เดี๋ยวเราจะไปเป็นผีใต้สระน้ำก่อนแล้วกันอันดับแรกนะ ดูซิว่าถ้าเกิดเราเป็นผีใต้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหน่ากลัวกับผีก็ขับรถลงไปในน้ำนี่แหละค่ะ อืม เดี๋ยวลองไปเป็นผีใต้สระน้ำดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็ยืนตรงนี้นะคะ แล้วเป็นอะไรเนี่ยด้วย <laughs> เดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครแบบว่าเดินมาหรือเปล่านะคะ ตอนนี้มีแต่คนเดินผ่านไปผ่านมา ไม่รู้ว่าจะมีคนมาสังเกตเราหรือเปล่านะทุกคน สงสัยว่าตอนนี้ผีหนาวนะคะ ตัวสั่นทีเดียวนะเนี่ย รอจนค่ำแล้วก็ไม่มีใครมาสักทีนะทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดบรรยากาศมืดๆแบบนี้แล้วก็อาจจะเป็นที่เดี๋ยวนะข้างหลังเรานั้น หน้าแดงน่ากลัวกันเราอีกนะคะนั่น จะมีใครมาติดกับเราบ้างไหมเนี่ย โอ้โห นี่แช่น้ำจนตัวเปื่อยหมดแล้วเนี่ย ยังไม่มีใครหลงมาทางเราเลยนะเนี่ย หรือว่าในเมืองนี้เขาไม่กลัวผีกันแล้ว รอมานานเหลือเกิน รอจนฉันตัวเปื่อยหมดแล้ว เอ๊ะเหมือนมีคนเดินมาทางเรานะ เฮ้ย มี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 เฮ้ย ว่าไป ว่าไปเพื่อน ว่าไปเพื่อน อุ๊ย เป็นตำรวจหญิงด้วยเหรอ สวัสดีจ้าอะอะอะไรเพื่อน what that นั่นอะไร <laughs> โอ้โห เพื่อนบอกว่าเราเป็นอะไรนะเราคืออะไรนะคะ What that เราก็คือคนสวยไงล่ะคนสวยอยู่ในสระน้ำทำไมล่ะจ๊ะเพื่อนจ๋าเพื่อนลงมาไหมล่ะจ๊ะเอาเฮ้ยเพื่อนลงมาด้วย <laughs> เพื่อนลงมามาทำไมอ่ะตอนนี้เราต้องทำตัวนิ่งๆไว้นะคะเพื่อนก็มองเรานะคะอุ้ยขยับเข้ามาแล้วขยับเข้ามาแล้วอุ้ยมาใกล้ด้วยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องมาใกล้ขนาดนี้ฉันเริ่มกลัวเธอแล้วนะทำไมเธอไม่กลัวเราอะไรหัวเราะมีหัวเราะด้วยนะฮ่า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 นี่เราเป็นผีนะนี่เธอไม่กลัวเราเหรอมีการมาหัวเราะเราด้วยนะคะนั่นนี่เพื่อนไม่กลัวเราเลยเหรออะไรนะเพื่อนว่าอะไรอะ so ugly โอ้โหเจ็บเจ็บเลยเพื่อนบอกว่าเราเออเพื่อนบอกว่าเราน่าเกลียดนะเอาแล้วไม่คนนึงเนี่ยใครนะด้วย <laughs> อาจารย์สวัสดีจ้าเราเป็นผีนะจ๊ะเอาไปแล้วคนที่เป็นตำรวจไปแล้วนะคะไปแล้วนะมาด่าเราแล้วก็ไปแล้วไม่มีความแบบว่ากลัวกันเลยนะคะอ่าดูเป็นไงมาว่ายใกล้ๆด้วยนะคะอ่าดูสิมานั่งในน้ำเหมือนเราด้วยนะคะดูอ่าไม่เชื่อดูเนี่ยมีการมานั่งในน้ำเหมือนเราด้วยนะคะ <laughs> แล้วดูมานั่งข้างๆด้วยอ่ะเป็นไงนั่งคู่กันเลยจ้ะไม่ได้มีความกลัวเราเลยแม้แต่สักนิดเดียวเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังเอารถเข็นนะคะมาเข็นเราขึ้นจากสระว่ายน้ำด้วยนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรานะจะไปเป็นผีในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะนี่เราต้องเดินมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะมาเป็นผีในซูเปอร์มาร์เก็ตดีกว่าเราจะเป็นผีไปทั่วเมือง Brookhaven นะคะเดี๋ยวขอทำตัวดำให้กลมกลืนกับผนังก่อนแล้วกันนะคะเรียบร้อยค่ะทุกคนเรียบร้อยนะตอนนี้เรากลายเป็นตัวสีดำทั้งตัวเลยนะคะและเดี๋ยวเรานะคะจะยืนแบบว่าทำตัวดำๆหน้าตาน่ากลัวอยู่ตรงระหว่างตู้น้ำตรงนี้นะคะดูซิว่าจะมีใครแบบว่าสังเกตเห็นเราหรือเปล่านะเพียงแต่ว่าตอนนี้จะมีคนเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่าตอนนี้นะคะเราก็ได้แต่รอรอรอแล้วก็รอนะคะหน้าตาตัวเองก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวขอเอากล้องส่องทางไกลนะคะออกมาส่องเพื่อนก่อนดีกว่านะคะดูซิว่ามีใครแบบว่าจะหลงเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือเปล่านะคะอืมจากการส่องกล้องดูแล้วนั้นนะคะเอ่อไม่มีใครที่จะหลงเข้ามาเลยนะคะมีแต่คนขับรถผ่านไปผ่านมานะคะไม่มีใครมาซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยหรือไงเนี่ยรอจนเมื่อยแล้วนะเนี่ยยังไม่มีใครมาเลยแล้วไงเนี่ยโอ้ไม่มีใครแบบว่าหลงเข้ามาเลยหรือไงอุ้ยมีแล้วหนึ่งมีแล้วหนึ่งทุกคนเห็นไหมมีแล้วอุ้ยดูสินั่นเขามาแล้วนะทุกคนเอ้ากำลังไปเอารถเข็นอยู่นะคะเอ้ยเดินมาเขาเห็นเราปะน่ะ เห็นเราปะน่ะเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวเห็นเปล่าเอ้าเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะเขาอะไรเนี่ยมาช้อปปิ้งเหรอสงสัยจะมาช้อปปิ้งจริงๆนะคะดูสิมาเลือกซื้อของนะคะเต็มเลยนะคะอ่าคงจะมาช้อปปิ้งจริงๆนะคะนั่นอ่าเห็นเราหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเห็นเราหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่าเขาเห็นเราหรือเปล่านะคะแล้วดูเขาก็เดินเปิดตู้ไปเรื่อยเลยนะคะเออหรือว่าเห็นแต่ว่าไม่สนใจก็ไม่รู้นะคะอ่ามารยาทดีปิดตู้ให้ด้วยอุ๊ยเหมือนเขามองมาที่เรานะคะใช่แหละเขาเห็นเราแหละทุกคนเนี่ยเขาเห็นเราแหละนะทหารตัวน้อยเธอเห็นเราหรือเปล่าเธอเห็นเราเหรออ๋อเดี๋ยว ก็อย่างว่านะว่าในเมืองนี้นะคะไม่ไม่มีใครกลัวผีแล้วนะคะก็นั่นแหละค่ะเข็นผีเล่นนะคะอ่าแล้วเราก็เข็นเราออกมาข้างนอกเอาฝนตกด้วยนะตอนนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ ช้อปปิ้ง ghost <laughs> แปลว่าซื้อผีนะคะช้อปปิ้งผีนะคะดูดูพูดเข้านะดูไม่มีความกลัวกันเลยนะคะอ่ะคือจะบอกว่ากลัวเราสักนิดเถอะนะดูดูดูโอ้โหหมุนไปหมุนมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตอนนี้ผีเวียนหัวแล้วผีเวียนหัวแล้ว <laughs> โอเคพอก่อนนะคะพอก่อนนะคะเอาเฮ้ยเพื่อนเราพอก่อนนะเราเราไม่เอาแล้วนะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นผีตรงน้ำพุนะคะเดี๋ยวขอทำท่าทางท่าทางนั่งก่อนแล้วกันนะคะอยู่ใจกลางเมืองขนาดนี้มันต้องมีคนมาเห็นเราบ้างแล้วแหละนะเธอคนนั้นเธอคนนั้นเดินมาแล้วเดินมาทั้งคู่เลยเดินมาอ้าวแล้วก็เดินผ่านไปอ่าเดินผ่านมาแล้วก็ผ่านไปทั้งคู่เลยนะคะไปนั่งอยู่กลางถนนเลยแล้วกันนะคะ อ่าเด่นพอหรือยังนั่งอยู่กลางถนนแบบนี้อะไรนะคะหรือว่าจะนอนก็ได้นะเอาแบบว่าเป็นนอนเลยแล้วกันนะฟึบอ่านอนอยู่กลางถนนแบบนี้เลยท่ามกลางฝนตกนะคะเรียกร้องความสนใจสุดๆนะคะดูซิว่าจะมีใครมาสนใจเราหรือเปล่านะแอบรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นผีที่เรียกร้องความสนใจมากนะเอาตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะแดดออกอีกนะคะโอ้โหคราวนี้ร้อนเลย <laughs> เอาดูนะคะว่าถ้าเกิดเรามานอนแบบนี้กลางถนนจะมีใครมาหาเราหรือเปล่านะคะคือตอนนี้นะเรานอนจนแห้งเหี่ยวหมดแล้วนะคะอุ๊ยมีคนเดินมาจ้องเราคนหนึ่งนะคะ อ่ะเลี้ยงหมาด้วยนะแล้วเขาก็ยังไงแล้วเขาก็ยังไงคะดูซิว่าเขาจะทักเราหรือเปล่านะคะตอนนี้เขาได้แต่ยืนมองเราเงียบๆนะรู้สึกว่าตอนนี้นะคะก็มีรถคันสีเขียวนะคะมาจอดอยู่ตรงข้างๆเรานะคะนั่นคือผู้หญิงหน้าแดงที่เรากลัวตอนแรกนี่นะเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหขับเหยียบเลย ขับเหยียบเลยแล้วยังไงแล้วตัวเราอยู่ไหนเนี่ยแป๊บนึงนะโอเคใจเย็นนะเพื่อนนะฉันไม่ไปรู้สึกว่ามนุษย์ในเมือง Brookhaven นั้นน่ากลัวกว่าผีอีกนะคะนั่นแบบนี้ผีแบบเราเนี่ยขอออกไปจากเมืองได้ไหมเนี่ยเฮ้ยรถมารถมาเฮ้ยจะเหยียบไปเนี่ยจะเหยียบหรือเปล่าอย่าเหยียบนะอู้จอดด้วยรถจอดด้วยอุ้ยอุ้ยใครอะเฮ้ยอุ้ยกู้ภัยเหรอหรือว่ายังไงเหมือนกับว่าตอนนี้เพื่อนเราเอารถเข็นออกมาโอ้โหเดี๋ยว เราเป็นผีนะเราไม่ใช่ผู้ป่วยด้วยล่ะเอาเดี๋ยวเอาตอนนี้เอาเราขึ้นมาบนรถแล้วตอนนี้นะเราก็ขึ้นมานอนบนรถพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เพื่อนคิดว่าเราโดนรถชนหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนต้องคิดว่าเราโดนรถชนแน่ๆเลยนะคะนี่ค่ะขับมานิดนึงก็เป็นโรงพยาบาลแล้วนะคะตอนนี้เพื่อนก็อุ้มเราเข้ามาในโรงพยาบาลนะคะอืมนั่นแหละค่ะแล้วเหมือนกับว่าอุ้มเราไปบนเตียงนะคะอ่ะเอาไม่วางด้วยเอาไปไหนอ่ะเดี๋ยวเพื่อนเปลี่ยนที่เหรออย่าบอกนะว่าไปห้องอะไรนะห้องผ่าตัดชัวร์ค่ะเพื่อนพาเรามาห้องผ่าตัดนะคะเนี่ยค่ะโอ้โหพาเรามาห้องผ่าตัดเอาเพื่อนเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว มองมุมนี้เหมือนโดนผีอำเลยนะคะในขณะที่เรายืนอยู่บนตัวเพื่อนนะคะอ่ะสรุปตอนนี้นะคะเราก็ต้องทำการแบบว่านอนแทนนะคะอ่ะสรุปแล้วเพื่อนเป็นหมอหรือเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนนะโอ้ดูโอ้โหเดี๋ยวนะเพื่อนเปลี่ยนเป็นชุดหมอแล้วนะตอนนี้ <laughs> รับจ็อบหลายงานเหลือเกินนะคะอ่ะรู้สึกว่าเพื่อนเรานะรับจ็อบหลายงานเหลือเกินนะดูดูเอาเข็มฉีดยามาฉีดด้วยโอ้ยเดี๋ยวเพื่อนใจเย็นใจเย็นนะไม่เอาเข็มฉีดยาได้ไหมเนี่ยเพื่อนโอ้โหทำไมเพื่อนโหดจังเลยนะเพื่อน <laughs> ดูดู ถือเข็มฉีดยาด้วยอะเพื่อนเรากลัวเข็มฉีดยาไม่ฉีดได้ไหมอะไปดีกว่าทุกคนไม่เอาไม่เอาเข็มฉีดยากลัวกลัวเข็มฉีดยาโอ้ยอะไรกันเนี่ยจะมาฉีดยาผีแบบเราทำไมก็เอาละค่ะทุกคนภารกิจในวันนี้นะคะโดยการปลอมเป็นผีนะคะหน้าตาน่ากลัวนะคะแล้วก็ไปอยู่ในสระว่ายน้ำนะคะใจกลางเมือง Brookhaven แล้วก็ไปอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะแล้วก็ไปอยู่ตรงน้ำพุแล้วก็มาอยู่ตรงกลางถนนสุดท้ายไปอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ <laughs> เอาง่ายๆเลยนะคนในเมือง Brookhaven นั้นไม่กลัวผีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะมาแต่งตัวเป็นผีมาหลอกคนในเมืองนี้อาจจะไม่สำเร็จนะคะทุกคนนะเพราะว่าทุกคนไม่ได้กลัวผีเลยครั้งหน้าจะเป็นภารกิจอะไรก็มาคอยติดตามกันดูด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บต่อไปมาเป็นผีชิงช้าดีกว่านะอ่ะเออจะบอกว่าชิงช้ามันไกวไวไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเออค่อยๆนะไม่ต้องไวขนาดนี้ก็ได้เฮ้ย
He's been looking for somebody who could save him instead of searching inside for what they